สวัสดีครับ วันนี้พบกับปริญญาพาลุยนะครับ มากับ Ozone OK ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวัน โคราชครับผม นี่ตลาดเซฟวันโคราชโอ้โหของเล่นเยอะมากเลยมากับ คุณ Ozone OK เหมือนเดิม นะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูตลาดเซฟวันนะครับ ตลาดเซฟวันก็เป็นตลาด ขายของ เปิดท้ายนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลย นะครับ อยู่ที่โคราชนะครับ นะครับ ตลาดเปิดท้ายขายของนะครับ ใหญ่ที่สุด ในอีสานเราเลยนะครับ นี่ครับดูดิของเยอะมากนะครับ แต่ที่นี่คือจะเป็น ตลาดกลางคืน นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะขายตอนช่วงประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นนะครับ เกือบเที่ยงคืนเลย ครับผมก็มาหลายทีแล้วแต่ไม่เคยรีวิวโอเค ครั้งนี้มาก็เดี๋ยวพามาดูดีกว่า มากับ Ozone OK อีกแล้วครับผมอุ้ยเสื้อสวยอ่ะ อ๋อเสื้อ Ozone OK ข้างหน้าล่ะคะข้างหน้าล่ะ อ๋อข้างหน้าเป็นปริญญาพาลุยโอ้โหมาแพ็คคู่ครับดูดิของเต็มเลยไปดูของกันดีกว่าครับ ของเต็มเลย นี่ครับของมือสองเยอะมากครับ ตลาดเซฟวันโคราชโอ้ ใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่จริงของเยอะจริงนู่นไป ลุยครับผม ไปแล้วครับคุณ Ozone ไปดูขนมแล้วครับ นู่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเปิดท้ายเนาะแล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับ จะมี เป็นเหมือน ศูนย์อาหารด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ขายแบบเสื้อผ้าเปิดท้ายนะครับ ถ้าจะมาเนี่ยต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าเซฟวันค่อนข้างกว้างมากครับผม ไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างลุยครับ ยาวมากครับนู่นเลยครับไปถึงข้างหลังนู่นเลย อย่างน้อยๆเนี่ย ต้องมีประมาณ 2-3 โลครับเดินมาเนี้ยกว้างมากครับผม ไปดูบรรยากาศไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ของเยอะมากครับ เซฟวันโคราชครับผม บอกว่ากระปุกออมสินมีลาบูบูด้วยครับ ไหนจริงๆด้วย นี่ไงน้องมีลาบูบูจริงๆด้วย เจ๋งอ่ะเมื่อกี้มีลาบูบูด้วยนะโซนนี้เนี่ยมีกระเป๋าใบละ10 บาทด้วยนะครับนี่ดูครับคนเต็มเลย10 บาทครับผมเนี่ยแล้วก็เป้มือสองครับเยอะแยะเลยครับ รองเท้ามือสองครับ แล้วแต่คุณเลือกเอาเลยครับ เยอะมากครับผมเมื่อกี้เดินมาได้ช่องหนึ่งแล้ว นะครับค่อนข้างไกลเลยเหลืออีก4ช่องไปดูต่อครับคือเรากลับเข้ามาแถวที่2ครับโอ้โห <coughs> ค่อนข้างไกลเลยครับเมื่อกี้ ไกลมากครับผมเมื่อกี้เดินจน เหนื่อยเลยครับ เหลืออีก 4-5 แถวไปครับเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆแล้วกัน ลุยครับไหมคะ สนใจไหมคะ นี่ไงลาบูบูนี่ไงเหมือนเป๊ะเลย โอ้โห เว้ยน้องไป คุณโอโซน แวะ อีกแล้วครับ ร้านขนมครับ โอ้โห ขนมเพียบเลยโซน เพียบเลย ไมโลคิว เต็มเลย ไหน โอโซนเขาเจอร้านในตำนานของเขาครับโอ้โห คาริบาร่าครับโอ้โห ยกร้านเลย อ๋อนี่เขาเปิดแล้ว โอ้โซนเนี่ยเต่าพร้อมหมวก100 เดียวดูดินะเห็นไหมเขาใส่หมวกแบบนั้นเลย เฮ้ยอันนี้สวยจังเลยดูดิ
อันนี้เขาบอกว่าแตกยาก
คืออะไรเหรอโคมไฟเหรอ
มันเป็นเหมือน คริสตัลข้างในหรือเปล่า
โคมไฟเหรอหรือว่าสวยงาม
โคมไฟ สวยมาก
อ๋อโคม
โคมไฟเฮ้ยแล้วดูอะยกออกมา
เร็วออกมาได้ฮะ
ยกออกมาเป็นไอ้นี่เลย
อันนี้คือโคมไฟใช่ไหมคะ
อ๋อถอด ออกได้ดูดิ
ตั้งหัวเตียงก็ได้
ระวังตกนะลูก
จะมีหลายลาย
สุริยะจักรวาลอันนี้ดาวเสาร์
สวยมาก
แล้วคือเราก็ชาร์จไฟอ๋อเสียบเลย
ใช่เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวนี้มันมีที่เสียบได้เลย
อ๋อเสียบ USB ครับผม
คนละเสา
โอเค
อ๋อคือจะใช้งานต้องเสียบตลอดเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ มันเสียบได้ตลอดเลยค่ะ มันเป็นไฟ LED
เต่าใส่หมวกกันน็อกด้วยเต่าซิ่งใส่หมวกกันน็อก
นี่น้องเต่า
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้จะ990อันนี้มันจะมีแยกตรงนี้จะมีไฟครับ มันจะแยกส่วนชิ้น
ไหนใส่หมวกยังไง
มันใส่ยานี่
อ๋อ นี่ โอเค ลาบูบูด้วย ครับผม ฝั่งนี้ก็ของเต็มเลย ไหนน้องได้อะไร อะไรอ่ะโอ้โหน่ารักมาก
กล่องจุ่ม
กล่องจุ่มอีกแล้วครับนี่ฝั่ง ไหนไหนกล่องจุ่มอ๋อนี่นะครับกล่องจุ่มเต็มเลย โอ้เพียบเลยโอ้ย
ชิโมโม่ตัวใหญ่
โอ้ยชิโมโม่ตัวใหญ่ดูสิ
ชิโมโม่ตัวใหญ่มาก
เออเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย ไปค่ะ เอาครับตอนเนี้ยจะ5 ทุ่มแล้วนะครับแต่ก็ยังเดินกันอยู่เลย โอ้ แคมป์เดินป่าของเล่นเด็กครับโอ้โหเต็มเลย นู่นครับยาวไปถึงนู่นเลย ไปดูกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับโมเดลเนี่ยคุณโอโซนก็ชอบมากเลยนะครับดูดิ เยอะมากครับโมเดล ตรงนี้มีโมเดลจิ๋วด้วย คัพเค้กลูก นู่นโมเดลจิ๋วๆครับ ของเล่นที่เป็นโมเดล แบบมือสองก็คือตามราคานะครับ40 บาท30 บาท มีของข้างในด้วยนู่นตรงนี้เจ๋งมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นโมเดลเหมือนเป็นโมเดลบ้านเลย ดูสิ ไม่มีเตียงนอนด้วย โมเดลครับนี่ครับเพียบเลยตรงนี้ดูสิ เยอะมากครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับโมเดล อ่ะต้องมากันแล้วครับตลาดเซฟวันโคราชครับผม เฮ้ยชินจัง โอโซดูมีชินจังแล้ว
อุ้ย
จะโดนแบนไหมเนี่ย โอโซนติดกับกล่องสุ่มคาปิบาร่าอีกแล้วครับ
กี่บาทแล้วเนี่ย
มีลาบูบูคายเบบี้ ต้องถามคุณพี่เขาค่ะ